ไวส์ทอดครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องบทเรียนชีวิต ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เราต่างก็ได้เห็นความยากลำบากที่เกิดขึ้น ธุรกิจและอาชีพมากมายต้องล้มหายตายจากไป สร้างความสูญเสียให้กับผู้คนจำนวนไม่น้อยเลยครับ แต่คลื่นของการคัดออกระลอกต่อไปได้มาถึงแล้วครับ และครั้งนี้ไม่ใช่ธุรกิจ แต่เป็นตัวคนของเราเองที่จะถูกคัดออก วันนี้ผมจะมาพูดถึง ยี่สิบ กฎที่ซ่อนอยู่ การเข้าใจกฎเหล่านี้จะช่วยให้คุณยกระดับตัวเอง และก้าวข้ามผ่านคนที่กำลังจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังในสังคมไปได้ครับ และนี่เป็นเพียงแค่ส่วนแรกจากทั้งหมด สี่ ส่วนเท่านั้น ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจและบทเรียนล้ำค่ารอคุณอยู่ในส่วนถัดๆไป เพราะฉะนั้นดูให้จบนะครับ รับรองว่าคุณจะได้อะไรกลับไปคิดมากมายเลยทีเดียว หนึ่ง หนังสือพิมพ์ Huffington Post ของอเมริกา เคยทำการสำรวจความคิดเห็นของประชาชน โดยนำเสนอแนวคิดที่ไร้เหตุผลอย่างยิ่ง เช่น ดวงอาทิตย์โคจรรอบโลก ลอตเตอรี่คือการลงทุนที่ดีที่สุด หรือคนที่สูงกว่าจะขาดออกซิเจนได้ง่ายกว่าเมื่อวิ่ง แล้วพวกเขาก็ขอให้ผู้คนประเมินแนวคิดเหล่านี้ ผลลัพธ์ที่ได้น่าประหลาดใจมากครับ ไม่ว่าแนวคิดนั้นจะไร้สาระเพียงใด ก็ยังมีคนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่พร้อมจะเชื่ออย่างงมงายเสมอ นี่คือกฎหนึ่งในห้าของความเขลาอันโด่งดัง หมายความว่าไม่ว่าความคิดนั้นจะโง่เขลาแค่ไหน ก็จะมีคนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่พร้อมจะทำตามเสมอ สิ่งนี้อธิบายได้ว่าทำไมกลโกงต่างๆ เช่นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ข้อความหลอกว่าคุณถูกรางวัล หรือกลอุบายง่ายๆอื่นๆ ยังคงมีเหยื่อมากมาย แม้ว่าเราจะมีการเตือนภัยกันอยู่ตลอดเวลาก็ตาม ไม่ว่าเราจะเตือนกันแค่ไหน ก็ยังมีคนกลุ่มหนึ่งที่เหมือนกับคนหูหนวกตาบอดที่ใช้ชีวิตอยู่ในสังคม พร้อมที่จะถูกคนไม่ดีใช้ประโยชน์ และหลอกลวงอยู่เสมอ การโกหกมีอยู่สี่ระดับครับ ระดับต่ำสุดคือการกุเรื่องขึ้นมาลอยๆ ระดับกลางคือการปรุงแต่งเรื่องราวอย่างแนบเนียน ระดับสูงคือการใช้ความจริงครึ่งหนึ่งเพื่อปกปิดเรื่องโกหกอีกครึ่งหนึ่ง และระดับสูงสุดคือทุกคำพูดเป็นความจริง แต่เมื่อนำมารวมกันกลับกลายเป็นเรื่องโกหก ถ้าคุณไม่สามารถโต้แย้งมุมมองใดมุมมองหนึ่งได้ คุณก็ไม่คู่ควรที่จะยึดถือมุมมองนั้น เพราะทุกมุมมองย่อมมีจุดที่มันไม่ถูกต้อง ถ้าคุณมองไม่เห็นมุมที่ทำให้มันผิดพลาด ก็แสดงว่าคุณยังไม่เข้าใจมุมมองนั้นอย่างแท้จริง เช่นเดียวกันครับ ถ้าคุณไม่สามารถจากใครคนหนึ่งไปได้ คุณก็ไม่คู่ควรที่จะมีเขาอยู่ในชีวิต เพราะแต่ละคนล้วนเป็นอิสระต่อกัน เมื่อคุณเข้มแข็งพอที่จะเดินจากใครสักคนไปได้ทุกเมื่อ เมื่อนั้นล่ะครับ ที่คุณคู่ควรที่จะอยู่กับเขาอย่างแท้จริง สอง ความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดระหว่างวิทยาศาสตร์กับความเชื่อโง่งายก็คือ
วิทยาศาสตร์สามารถถูกล้มล้างได้เสมอ เพื่อค้นพบข้อสรุปใหม่ๆ แล้วก็รอวันที่จะถูกหักล้างอีกครั้ง ส่วนการตรัสรู้คือสภาวะที่ในหัวของคุณสามารถบรรจุความคิดที่ขัดแย้งกันสองอย่างไว้ได้ โดยไม่มีความขัดแย้งภายในใจเกิดขึ้น เมื่อคุณไปถึงจุดนั้น คุณจะสามารถเปิดรับได้ทุกสิ่ง และยอมรับได้ทุกผลลัพธ์ และเมื่อนั้นแหละครับ ที่คุณจะเข้าใจอย่างแท้จริงว่าทุกสิ่งล้วนเป็นการจัดสรรที่ดีที่สุดแล้ว สาม นี่คือเรื่องเล่าที่ใครเข้าใจได้ คนนั้นย่อมไม่ใช่คนธรรมดาครับ
มีแพะตัวหนึ่งที่พยายามอย่างไม่ลดละ และยอมประจบประแจงทุกวิถีทาง จนในที่สุดมันก็ได้แทรกตัวเข้าไปอยู่ในแวดวงของเหล่าผู้ยิ่งใหญ่ในโลกของสัตว์ได้สำเร็จ มันดีใจมากและหวังว่าด้วยความช่วยเหลือของเหล่าผู้ยิ่งใหญ่ มันจะสามารถก้าวขึ้นไปสู่ชนชั้นที่สูงขึ้นได้ วันหนึ่ง เหล่าผู้ยิ่งใหญ่ได้จัดงานเลี้ยงกลางแจ้งขึ้น และเจ้าแพะก็ได้รับเชิญด้วย เสือพูดขึ้นว่า เดี๋ยวข้าจะเอาเตาไปเอง หมาป่าบอก ส่วนข้าจะเอาถ่านไป สิงโตก็เสริมว่า ข้าจะเอาเครื่องเทศกับไม้เสียบไปนะ เจ้าแพะได้ยินดังนั้นก็รีบเสนอตัวอย่างตื่นเต้น ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะเอาผักสดๆไปนะครับ เป็นผลผลิตที่ผมปลูกเองกับมือเลย เสือจึงพูดว่า พวกเราไม่กินผักหรอก แค่ตัวเธอมาก็พอแล้ว แล้วก็พาลูกๆมาด้วยนะ ถือซะว่าเป็นการรวมญาติอ้อแล้วอย่าลืมอาบน้ำให้สะอาดสะอาดละเพราะเจ้าสุนัขจิ้งจอกชอบบ่นว่าตัวเธอเหม็น เจ้าแพะได้ฟังก็ซาบซึ้งใจอย่างสุดซึ้ง พลางพูดว่า การได้เป็นเพื่อนกับพวกท่านนี่ช่างเป็นบุญวาสนาของผมจริงๆ สี่ มีตัวเลขที่น่ากังวลอยู่อย่างหนึ่งครับ คือในปัจจุบันนี้อัตราการเกิดในหลายๆ ประเทศ รวมถึงในบ้านเราเองก็ลดต่ำลงอย่างน่าใจหาย และคาดว่าจะลดลงต่อเนื่องไปอีกในอนาคต สิ่งนี้มีความหมายว่าอะไร ทั้งที่ตอนนี้เป็นยุคสมัยที่สงบสุข วิทยาศาสตร์ก้าวหน้า วัตถุสิ่งของก็มีพร้อมพรั่ง ชีวิตสะดวกสบายราวกับอยู่บนสวรรค์ แต่ทำไมคนรุ่นใหม่ถึงไม่อยากมีลูกกันล่ะครับ เหตุผลสำคัญที่สุดไม่ใช่แค่เรื่องแรงกดดันทางเศรษฐกิจ แต่มันคือการสูญเสียสิ่งที่สำคัญที่สุดไป นั่นก็คือความหวังครับ ในหนังสือเล่มหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า ความหวังคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับมนุษยชาติสำคัญยิ่งกว่าความจริงเสียอีก
มนุษย์เราสามารถใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความทุกข์ยากได้ แต่ไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความสิ้นหวังได้ สาเหตุหลักที่ทำให้คนรุ่นใหม่ไม่อยากมีลูก ไม่ใช่เพียงเพราะแรงกดดันทางเศรษฐกิจ แต่เป็นเพราะการขาดความหวังในอนาคตต่างหาก ความหวังในอนาคตไม่ได้เกี่ยวข้องกับวัตถุสิ่งของ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าผู้คนได้รับการปฏิบัติอย่างดีหรือไม่
ในปัจจุบันสังคมขาดแคลนความรักและความเอาใจใส่ ความขยันหมั่นเพียรไม่ได้นำมาซึ่งความร่ำรวยอีกต่อไป
ความรู้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงโชคชะตาได้ คนที่ดิ้นรนต่อสู้กลับไม่มีที่ให้ลงหลักปักฐาน คนส่วนใหญ่ต้องยอมรับชีวิตที่แสนธรรมดา ยอมสละเวลาครึ่งชีวิตเพื่อแลกกับกองคอนกรีตเสริมเหล็กเพียงก้อนเดียว ด้วยเหตุนี้บางคนจึงตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่าจะไม่มีลูก เพราะไม่อยากให้คนรุ่นหลังต้องมาทนทุกข์ทรมานอีก สังคมส่วนใหญ่ในทุกวันนี้ ผู้คนต่างใช้ชีวิตกันไปวันๆอย่างไร้ความรู้สึก เดินสวนกันไปมาโดยไม่ได้มอบสิ่งดีๆให้แก่กัน เทคโนโลยีอาจจะทันสมัย แต่มันก็ช่างหนาวเหน็บเหลือเกิน
ห้า ฉันคือใคร ฉันมาจากไหน ฉันจะไปที่ไหน พรสวรรค์ของฉันคืออะไร ฉันมีชีวิตอยู่เพื่ออะไร จริงๆ แล้ว แก่นแท้ของคำถามที่ยิ่งใหญ่ทั้งห้านี้ เป็นเพียงคำถามเดียวเท่านั้น ลึกลงไปในตัวตนของทุกคนนั้น ซ่อนยักษ์ตนน้อยๆ เอาไว้ ยักษ์ตนนี้แม้ร่างกายของเราจะเกิดแล้วดับไป แต่เขาก็ยังคงอยู่ลึกๆ ในจิตวิญญาณของเราเสมอ ยักษ์ตนนี้คือแหล่งพลังงานและแรงผลักดันให้เราเติบโตอย่างแข็งแกร่งยิ่งขึ้น แต่เพราะการใช้ชีวิตในโลกที่เต็มไปด้วยฝุ่นผงแห่งมีสโก ตาของเราจึงพร่ามัว มองไม่เห็นใบหน้าที่แท้จริงของยักษ์ตนนั้น ปรัชญาศาสนาและศาสตร์แห่งจิตวิทยาทุกแขนง ตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน ล้วนสอนให้เราค้นหายักษ์ตนน้อยๆ ในจิตวิญญาณ พุทธศาสนาสอนให้เรารู้จักความคิดที่ลึกที่สุด เพื่อเข้าถึงอารยวิญญาณ นิกายเซนสอนให้เราเฝ้าสังเกตและสำรวจจิตใจตนเอง ที่เรียกว่าการเห็นแจ้งในธรรมชาติเดิมแท้ ปรัชญาเรียกสิ่งนี้ว่าปัญญา จิตวิทยาเรียกว่าจิตใต้สำนึกหรือตัวตนที่แท้จริง ลัทธิขงจื้อเรียกว่าเมตตาธรรม หรือความดีงามสูงสุด ลัทธิเต๋าเรียกว่าเต๋าหรือเจริญ ไว้ ทอดขัน เรียกว่าการรวมมโนธรรมและการกระทำเป็นหนึ่งเดียว ผมหวังว่าคุณจะสามารถปลุกยักษ์ตนนั้นในจิตวิญญาณของคุณให้ตื่นขึ้นมาได้ หก ความรักอันสูงส่งที่สุดที่ผู้ชายจะมอบให้ผู้หญิงได้ คือการเปิดโลกทัศน์ ยกระดับความคิด และนำทางให้เธอเติบโต เพื่อให้เธอได้เปล่งประกายอย่างอิสระ และใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวของตัวเอง แม้ว่าวันหนึ่งจะไม่มีเขาอยู่เคียงข้าง เธอก็จะยังคงเข้มแข็งและใช้ชีวิตได้เป็นอย่างดี ส่วนความรักอันสูงส่งที่สุดของผู้หญิงที่มีต่อผู้ชาย คือการเห็นคุณค่าในตัวเขา ดึงศักยภาพที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาออกมา มอบประสบการณ์ความรักที่หอมหวาน หล่อเลี้ยง และขัดเกลาจิตใจของเขา แม้จะต้องห่างไกลกัน เขาก็จะแข็งแกร่งขึ้น เพราะได้เข้าใจในความรัก ความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้เติบโต เจ็ด ทำไมคนฉลาดถึงไม่ชอบสุงสิงกับคนทั่วไป เหตุผลมันสมเหตุสมผลมากเลยครับ คนทั่วไปมักจะคิดเป็นขั้นเป็นตอนจาก A ไป B ไป C แล้วไป D และสรุปที่ E แต่คนฉลาดจะคิดแบบก้าวกระโดด พวกเขาสามารถไปจาก A ถึง E ได้ในทันที เหมือนกับการขับรถ คนทั่วไปใช้เกียร์ธรรมดาที่ต้องค่อยๆไต่ระดับความเร็วขึ้นไป ในขณะที่คนฉลาดใช้เกียร์อัตโนมัติที่เปลี่ยนความเร็วได้อย่างอิสระ พวกเขาต้องการสื่อสารกับคนที่มีวิสัยทัศน์ในระดับเดียวกัน เพื่อข้ามกำแพงทางความคิด และสร้างประกายไฟแห่งปัญญาร่วมกัน แต่ถ้าต้องมาถกเถียงกับคนทั่วไป พวกเขาจะถูกดึงกลับไปอธิบายทีละขั้นตอนว่า B C D คืออะไร ต้องมาอธิบายว่าทำไมถึงข้ามขั้นตอนนี้ไป ซึ่งมันทำให้กระบวนการคิดของพวกเขาติดขัดอย่างรุนแรง แปด การที่คุณพลาดอะไรไป นั่นเป็นเพราะสวรรค์กำลังปกป้องคุณอยู่ ความผิดพลาดที่ใหญ่หลวงที่สุดของเรา คือการเฝ้าเสียดายอดีต เรามักจะคิดว่าถ้าได้ย้อนกลับไป เราจะทำได้ดีกว่านี้ เลือกได้ถูกต้องกว่านี้ แล้วก็จมอยู่กับความรู้สึกเสียใจ แต่นั่นคือความยึดติดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ เราต้องเข้าใจว่าถูกการกระทำและการตัดสินใจของเราในอดีตนั้น ดีที่สุดแล้วณเวลานั้นๆ ซึ่งขึ้นอยู่กับระดับความเข้าใจ และสภาพจิตใจของเราในตอนนั้น ต่อให้คุณย้อนเวลากลับไปได้ คุณก็จะเลือกเหมือนเดิมอยู่ดี ในวัชรปรัชญาปารมิตาสูตรกล่าวไว้ว่า จิตในอดีตย่อมถือเอาไม่ได้ จิตในอนาคตก็ย่อมถือเอาไม่ได้เช่นกัน คนเราเติบโตจากการสะดุดล้ม เรียนรู้บทเรียนหลังความสูญเสีย และได้ปัญญาเพิ่มขึ้นหลังการล้มเหลว แทนที่จะเสียดายอดีต จงเช็ดน้ำตาแล้วก้าวต่อไปข้างหน้า เรามักคิดว่าถ้าเลือกอีกทางผลลัพธ์คงจะดีกว่านี้ แต่จริงๆ แล้วไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหน มันก็จะมีปัญหาใหม่ๆ เกิดขึ้นมาเสมอ สิ่งที่เรียกว่าตอนจบที่ดีกว่า เป็นเพียงความยึดติดและภาพลวงตาของเราเท่านั้น การได้เลือกใหม่อีกครั้ง ก็เป็นเพียงการเปลี่ยนรูปแบบของความทุกข์เท่านั้นเอง ชีวิตคนเราก็เช่นกัน ไม่ว่าจะมีทางแยกกี่ครั้ง ไม่ว่าคุณจะเลือกเดินไปทางไหน สุดท้ายก็จะมีช่วงเวลาที่ต้องเสียใจ และคิดว่าอีกเส้นทางหนึ่งคงจะดีกว่าเสมอ ดังนั้น อย่าใช้มุมมองในปัจจุบันไปตัดสินอดีตของตัวเอง จงกลับมาอยู่กับปัจจุบัน และเผชิญหน้ากับการตัดสินใจของคุณ ตอนนี้เส้นทางที่คุณกำลังเดินอยู่ คือเส้นทางที่ดีที่สุด และคนที่อยู่ข้างๆคุณ คือคนที่เหมาะสมที่สุดที่จะช่วยให้คุณก้าวผ่านบททดสอบนี้ไปได้ เก้า ไอน์สไตน์เคยกล่าวไว้ว่า การทำลายอคติของมนุษย์นั้น ยากยิ่งกว่าการทำลายอะตอมเสียอีก จริงๆ แล้ว ความท้อแท้และความกังวลทั้งหมดของเรา ล้วนมีต้นตอมาจากตัวเราเอง จากความคิดเก่าๆ ที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง เรายังคงทำซ้ำๆ ด้วยวิธีการเดิมๆ ความคิดแบบเดิมๆ วันแล้ววันเล่า ปีแล้วปีเล่า จนสุดท้ายเราก็รู้สึกเหนื่อยหน่ายกับตัวเอง ไม่ต้องพูดถึงคนรอบข้าง หรือแม้แต่สังคมที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเลย เมื่อความเร็วในการอัปเกรดตัวเองของคุณตามลูกๆไม่ทัน ปัญหาก็จะเกิด เมื่อคุณตามคนรักไม่ทัน ชีวิตคู่ก็จะลำบาก เมื่อคุณตามลูกค้าไม่ทัน ความร่วมมือก็จะติดขัด เมื่อคุณตามหัวหน้าไม่ทัน การงานก็จะสั่นคลอน เมื่อคุณตามตลาดไม่ทัน บริษัทก็จะเจอปัญหา และถ้าคุณตามความเร็วของสังคมไม่ทัน คุณก็จะถูกทอดทิ้ง ดังนั้นการยกระดับความรู้และความคิดของตัวเองจึงเป็นทางออกที่ต้นตอของทุกปัญหา มีคำกล่าวไว้ว่า ณ ตีนเขาเราเห็นภูเขาแตกต่างกันไป แต่เมื่ออยู่บนยอดเขาเรากลับเห็นจันทร์ดวงเดียวกัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสาขาอาชีพไหนก็ตามครับ ขอเพียงแค่คุณไปให้ถึงจุดสูงสุดของความเชี่ยวชาญในสายงานนั้น คุณก็จะมองเห็นดวงจันทร์ดวงเดียวกันกับคนอื่นๆ แม้ว่าเราจะมาจากต่างสาขาอาชีพ แต่เมื่อมุมมองชีวิตเราสูงขึ้น ทิวทัศน์ที่เราเห็นก็จะยิ่งคล้ายคลึงกันมากขึ้น นี่แหละครับ คือความเข้าใจที่ตรงกันของเหล่าผู้ยิ่งใหญ่ หลายต่อหลายครั้งที่เราโต้เถียงกัน เพียงเพราะมุมมองส่วนตัว นั่นก็เป็นเพราะว่าเรายังปีนขึ้นไปได้ไม่สูงพอ คนที่อยู่แค่กลางทางของภูเขา มักจะเห็นท้องฟ้าในแบบของตัวเอง แต่คนบนยอดเขาเมื่อมองเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้ว ถึงจะตระหนักได้ว่า แท้จริงแล้วเราทุกคนต่างมีจุดหมายเดียวกันนั่นเองครับ มนุษย์เราเอาแต่วิ่งไล่ตามชื่อเสียงและเกียรติยศ คิดว่ายิ่งมีความมั่งคั่งและตำแหน่งสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งดี โดยไม่รู้เลยว่าทรัพย์สมบัติและอำนาจเหล่านั้น คือการใช้บุญบารมีของตัวเองให้หมดไป ทำไมคนจำนวนมาก พอมีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จได้ไม่นาน ก็กลับร่วงหล่นลงมาอย่างรวดเร็ว นั่นก็เพราะว่าบุญบารมีของพวกเขานั้นหมดลงแล้วนั่นเองครับ เมื่อคนคนหนึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังถึงขีดสุด นั่นก็เป็นช่วงเวลาที่บุญบารมีของเขาได้ถูกใช้ออกไปจนหมดสิ้นแล้วเช่นกัน ชีวิตที่ไปถึงจุดสูงสุดของความรุ่งโรจน์ก็เป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยทั้งความสุขและความทุกข์ระทมอย่างถึงที่สุด การเข้าใจกฎเกณฑ์ข้อนี้อย่างถ่องแท้ไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนจะทำได้ คนโบราณมีคำสอนเรื่องการถนอมบุญ ซึ่งหมายถึงการทนุถนอมบุญบารมีของเราไว้ ไม่ใช้มันไปอย่างสิ้นเปลืองง่ายๆ หากบุญบารมีของใครคนหนึ่ง เหลืออยู่เพียงในรูปแบบของเงินตรา นั่นคือสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่งครับ เพราะเพียงแค่ความผันผวนเพียงเล็กน้อย ก็อาจทำให้คนคนหนึ่งล่มสลายลงได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต คือการสะสมคุณงามความดีและบุญบารมี และจงจำไว้เสมอว่า อย่าปล่อยให้ชื่อเสียง และผลประโยชน์มันเกินกว่าบุญบารมีที่เรามี
มิเช่นนั้นแล้ว เมื่อคุณธรรมไม่คู่ควรกับตำแหน่ง ย่อมต้องพบเจอกับภัยพิบัติอย่างแน่นอนครับ เพื่อให้มีความสุขที่แท้จริง มนุษย์เรามีหนทางเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นครับ นั่นก็คือการหวนคืนสู่มโนธรรม หรือจิตเดิมแท้ของตนเอง ผมเคยแบ่งปันไปว่า โดยธรรมชาติแล้ว มนุษย์นั้นเห็นแก่ตัว แต่หากคุณเชื่อในคำกล่าวที่ว่า มนุษย์เกิดมาพร้อมกับธรรมชาติที่ดีงามโดยเนื้อแท้ ก็เป็นเพราะว่าทุกคนเกิดมาพร้อมกับความดีงาม แต่เมื่อเติบโตขึ้นกลับถูกโลกภายนอกทำให้แปดเปื้อน
พฤติกรรมของเราจึงถูกย้อมไปด้วยเรื่องทางโลก ธรรมชาติที่ดีงามถูกบดบังด้วยความอยากได้ใคร่มีในวัตถุ เราจึงกลายเป็นคนโลภ หลง และโง่เขลา ต้องเหนื่อยยากลำบากกายใจเพื่อแสวงหาการยอมรับจากภายนอก นานวันเข้า ฝุ่นในใจก็ยิ่งหนาขึ้น พฤติกรรมก็ยิ่งมืดบอดลง ปราชญ์อย่างหวังหยางหมิง แนะนำให้ผู้คนกลับคืนสู่มโนธรรม คำสอนของนิกายเซนสอนให้เห็นแจ้งในจิตเดิมแท้ นักจิตวิทยาก็พูดถึงการค้นหาตัวตนที่แท้จริง นักปรัชญาก็แสวงหาตัวตน และเราก็มักจะเตือนตัวเองอยู่เสมอว่า อย่าลืมตัวตนในวันแรกเริ่ม
ทั้งหมดนี้ก็เพื่อปลุกตัวตนดั้งเดิมที่ซ่อนอยู่ลึกๆในใจของแต่ละคนให้ตื่นขึ้นมานั่นเองครับ เราทุกคนเกิดมาอย่างอิสระ แต่ตราบใดที่เรายังคงแสวงหาสิ่งต่างๆจากภายนอก เราก็จะลืมรากเหง้าของตัวเอง ชีวิตก็จะล่องลอยอยู่ในทะเลแห่งวัตถุนิยมไปเรื่อยๆ เราจะไม่มีวันได้พบกับท่าเรือที่แท้จริง และจะกลายเป็นทาสของตัณหา ถูกจองจำอยู่ในคุกแห่งการรับรู้ของตัวเองตลอดไป มีเพียงการกลับคืนสู่มโนธรรมเท่านั้น ที่เราจะพบกับความสงบสุขและความสุขที่แท้จริงได้
จากจุดนั้นเอง จิตใจภายในของเราจะแข็งแกร่งขึ้น และเราจะสามารถค้นพบคุณค่า และความหมายของการมีอยู่ของตัวเองได้ครับ นี่คือ ห้า สัญญาณของคนที่มีจิตใจที่แข็งแกร่งครับ ข้อแรกจำสองประโยคนี้ให้ขึ้นใจ นี่ไม่ใช่เรื่องของฉัน และนี่ไม่ใช่เรื่องของคุณ แล้วหันมาใส่ใจกับชีวิตของตัวเอง ข้อที่สอง มีความสามารถในการกลับคืนสู่ความสงบได้อย่างรวดเร็วในทุกสถานการณ์ ไม่ปล่อยให้อารมณ์มามีผลต่อการตัดสินใจ ข้อที่ สอง เข้าใจเป้าหมายในชีวิตของตัวเองอย่างชัดเจนทำให้สามารถอดทนในสิ่งที่คนอื่นอดทนไม่ได้ ข้อที่ สี่ รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร สามารถยิ้มรับคำวิจารณ์ และมั่นใจในคุณค่าของตัวเองได้ โดยไม่สนใจว่าคนอื่นจะตัดสินเราอย่างไร และข้อที่ ห้า ใช้ความแน่นอนที่อยู่ภายในใจของตัวเอง เพื่อรับมือกับความไม่แน่นอนจากโลกภายนอก ความสามารถในการรับรู้และสภาวะจิตใจที่มั่นคง คือกุญแจสำคัญในการรับมือกับทุกสถานการณ์ครับ ชีวิตคนเราจะมีจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ ๆ อยู่ สาม ครั้ง และแต่ละครั้งคือการยกระดับครั้งสำคัญ จุดเปลี่ยนครั้งแรกคือเมื่อเราหลุดพ้นจากข้อจำกัดของความเป็นจริง
ไม่ต้องกังวลกับการวิ่งไล่ตามเงินทองอีกต่อไป บรรลุซึ่งอิสรภาพทางการเงิน จิตใจ และบุคลิกภาพ กลายเป็นคนที่มีอิสระอย่างแท้จริง และเริ่มขบคิดเกี่ยวกับคุณค่าทางจิตวิญญาณ จุดเปลี่ยนครั้งที่สองคือเมื่อเราค้นพบพรสวรรค์ของตัวเอง พบความหมายและภารกิจของชีวิต เหมือนกับที่สตีฟ จ็อบส์ค้นพบความหลงใหลในเทคโนโลยีและการออกแบบ หรือไมเคิล จอร์แดน ที่หลงใหลในกีฬาบาสเกตบอล พวกเขาทุ่มเททั้งชีวิตกับสิ่งที่รัก และประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่ง
จุดเปลี่ยนครั้งที่ สาม คือเมื่อเรามองเห็นแก่นแท้ของชีวิต และก้าวเข้าสู่สภาวะแห่งการรู้แจ้ง ได้พบกับการตื่นรู้และบรรลุสัจธรรม สามารถมองสรรพสิ่งจากมุมมองที่สูงส่งขึ้น ใช้ชีวิตอย่างสงบ ไม่ยินดียินร้ายต่อคำสรรเสริญหรือคำตำหนิ ดังมองดอกไม้บานและร่วงโรยหน้าบ้าน หรือมองเมฆลอยผ่านบนฟ้าโดยไม่หวั่นไหว ทุกๆ จุดเปลี่ยนคือการยกระดับอิสรภาพของชีวิตครับ ทุกชีวิตล้วนแล้วแต่จะได้พบกับการตื่นรู้ เพียงแต่ว่าการตื่นรู้ส่วนใหญ่นั้นมักจะมาถึงในวินาทีสุดท้ายของชีวิต ซึ่งมันก็สายเกินไปเสียแล้ว สิบห้า เพื่อให้ได้ใจคนมาครอง จงจำกฎทองข้อนี้ไว้ให้ดี แค่คุณพูดดีๆ ไม่กี่คำ คุณก็จะทำให้คน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พอใจได้แล้ว แค่คุณให้ผลประโยชน์เล็กๆ น้อยๆ กับพวกเขา คุณก็จะได้ใจคนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าคุณทั้งพูดจาดีและให้ผลประโยชน์ด้วย คุณจะทำให้คนพอใจได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์และถ้าคุณฉลาดพอที่จะพูดในสิ่งที่เหมาะสม พร้อมกับมอบสิ่งที่พวกเขาปรารถนา คุณจะได้รับการยอมรับถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์จำสิ่งนี้ไว้ให้ขึ้นใจ เพราะมันคือเคล็ดลับสู่ความสำเร็จในการเข้าหาผู้คน แต่ถ้าคุณทำทั้งหมดนี้แล้วยังไม่ได้ใจพวกเขามา
ก็เป็นไปได้ว่าพวกเขาคือคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่เหลือ คนที่คุณสามารถชื่นชมและเรียนรู้จากพวกเขาได้
สิบหก ทำไมคนที่ผ่านช่วงเวลายากลำบากมาได้ ถึงมักจะกลายเป็นคนเย็นชา ก็เพราะว่าในช่วงเวลาที่ตกต่ำที่สุด เรามักจะมองเห็นธาตุแท้ของคนได้ชัดเจนที่สุด เห็นความเป็นจริงของโลกใบนี้ได้แจ่มแจ้งที่สุด ไม่มีใครรู้หรอกว่าพวกเขาต้องผ่านความโดดเดี่ยวและความพังทลายมาได้อย่างไร และก็ไม่มีใครสนใจความทุกข์ยากของพวกเขาเลย ผู้คนทำได้แค่พูดลอยๆว่า เขาเปลี่ยนไปแล้ว ดังนั้น เมื่อคนเราเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างทะลุปรุโปร่งแล้ว พวกเขาก็จะกลายเป็นคนเย็นชา ไม่ใช่ว่าสูญเสียความสามารถในการเข้าสังคมไป แต่แค่ไม่สนใจที่จะเล่นละครตบตากับคนอื่นอีกต่อไปก็เท่านั้นเอง สิบเจ็ด คำตอบมักจะอยู่ในระดับที่สูงกว่าคำถามเสมอ การหาคำตอบในระดับเดียวกันนั้นเป็นไปไม่ได้ เราทำได้แค่ค้นหาต่อไปเรื่อยๆ ตัวอย่างเช่น เมื่อคุณรู้สึกว่าต้องพัฒนาทักษะบางอย่าง เช่น การเขียนหรือการนำเสนอ จริงๆ แล้วสิ่งที่ต้องยกระดับคือความคิดและทัศนคติของคุณต่างหาก เพราะความคิดอยู่สูงกว่าทักษะหนึ่งระดับเสมอ เมื่อคุณเห็นว่าต้องปรับปรุงความสามารถทางการตลาด จริงๆ แล้วสิ่งที่ต้องปรับปรุงคือกลยุทธ์ของคุณ เพราะกลยุทธ์นั้นอยู่เหนือกว่าการตลาดเสมอ ความสามารถในการมองทะลุปัญหา การมองตัวเองจากมุมที่สูงขึ้น คือความสามารถที่มีค่าอย่างยิ่ง สิบแปด จำไว้ว่าอย่ากลายเป็นทาสของคนอื่นเด็ดขาด เมื่อคุณให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของใครคนหนึ่งมากเกินไป และใช้การยอมรับของพวกเขาเป็นมาตรฐานในการกระทำของคุณ คุณก็ได้กลายเป็นทาสของพวกเขาไปโดยไม่รู้ตัว สิ่งนี้เป็นจริงเสมอในทุกความสัมพันธ์ ทันทีที่คุณเริ่มสนใจว่าคนอื่นจะเห็นด้วยกับคุณหรือไม่ คุณก็ถูกคนคนนั้นควบคุมโดยไม่รู้ตัวแล้ว ยิ่งคุณใส่ใจคนอื่นมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งถูกพวกเขากำหนดได้ง่ายขึ้นเท่านั้น คุณไม่รู้ตัวหรอกว่า เมื่อคุณพยายามพิสูจน์และอธิบายตัวเอง จริงๆ แล้วคุณได้ตกลงไปในกับดักของพวกเขาแล้ว หลายคนมักใช้การปฏิเสธเป็นเครื่องมือ เพื่อให้คุณพยายามพิสูจน์ตัวเองไม่รู้จบ เพื่อดึงคุณเข้าไปในวงจรอุบาท การควบคุมคนคนหนึ่งมันง่ายมาก ไม่ใช่ด้วยการเห็นด้วยหรือยอมรับพวกเขา แต่คือการปฏิเสธ การโจมตี เพื่อให้พวกเขาต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างไม่สิ้นสุด มันเหมือนกับการถูกลากเข้าไปในโรงพยาบาลบ้า แล้วพยายามพิสูจน์ว่าตัวเองปกติ ยิ่งพูดก็ยิ่งสับสน ยิ่งพูดยิ่งผิด สิบเก้า คนที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริง คือคนที่สามารถทุบทำลายตัวเองแล้วสร้างขึ้นมาใหม่ได้ เซลล์ในร่างกายของเราจะถูกสร้างขึ้นใหม่ในทุกๆ หกถึงเจ็ด ปี หมายความว่าตัวคุณเมื่อ เจ็ด ปีก่อน กับตัวคุณในปัจจุบันนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง นี่คือกระบวนการผลัดเปลี่ยนของร่างกาย แต่การยกระดับความคิดและทัศนคติของมนุษย์ กลับเชื่องช้าอย่างน่าใจหาย หลายคนตายไปแล้วตั้งแต่อายุ สามสิบ แต่กว่าจะได้ฝังก็ปาเข้าไป แป ดสิบ พวกเขาใช้ชีวิตทั้งชีวิตอยู่ในกรอบความคิดเดิมๆที่ไม่เคยเปลี่ยน เหตุผลง่ายมาก จิตใจของเราเป็นเรื่องของอัตวิสัย ในขณะที่ร่างกายเป็นเรื่องของภววิสัย สิ่งที่เป็นภววิสัยย่อมเปลี่ยนแปลงและก้าวหน้าได้เร็วกว่าสิ่งที่อยู่ข้างในเสมอ จิตใจของเรานั้นง่ายเหลือเกินที่จะขังตัวเองไว้ในอคติที่คับแคบ และความเร็วในการยกระดับการรับรู้ของมนุษย์ ก็มักจะช้ากว่ากระบวนการเผาผลาญของร่างกาย และวิวัฒนาการของสังคมเสมอ
นี่คือความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติ ยี่สิบ เรื่องน่าแปลกก็คือ ทุกคนคิดว่าการใช้เวลา ห้า ปี เพื่อทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และกลายเป็นคนที่ไม่ธรรมดานั้นนานเกินไป แต่กลับไม่รู้สึกเสียดายที่ใช้เวลา สี่สิบ ปี ไปกับการใช้ชีวิตอย่างเลื่อนลอย วุ่นวายอยู่กับคนน่าเบื่อ และงานที่ไม่มีความหมาย สิ่งนี้ทำให้หลายคนถูกกระแสสังคมทิ้งไว้ข้างหลัง ผมไม่เคยเห็นคนที่มีวินัยในตนเอง ขยันหมั่นเพียร และใฝ่เรียนรู้คนไหนบ่นเรื่องโชคชะตาของตัวเองเลย
และก็ไม่เคยเห็นคนที่มีความมั่นใจ มุ่งมั่น และลงมือทำจริงคนไหนบ่นเรื่องความไม่ยุติธรรมของสังคมเช่นกัน การบ่นเกี่ยวกับโลกภายนอก ส่วนใหญ่มาจากการหลีกเลี่ยงที่จะพัฒนาภายในของเราเอง คนที่แข็งแกร่งที่สุดไม่ใช่คนที่ไม่เคยทำผิดพลาด แต่คือคนที่ไม่เคยหยุดที่จะเติบโต การเติบโตต่างหากคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต คือแก่นเรื่องหลักในการเดินทางของชีวิตเรา ความเร็วในการเติบโตของเราถูกกำหนดโดยเจตจำนงที่แน่วแน่ ความคิดที่เปิดกว้าง และความกล้าหาญที่จะตั้งคำถามกับตัวเอง
กัลยาณมิตรที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ ก็คือตัวคุณเองในเวอร์ชั่นที่พยายาม และไม่หยุดที่จะก้าวไปข้างหน้า โลกนี้ไม่เคยทอดทิ้งคนที่มีความพยายาม และหมั่นทบทวนตัวเองอยู่เสมอ หวังว่าเราทุกคนจะได้พบกับตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น บนเส้นทางที่เรามุ่งมั่นเดินต่อไป ถ้าคุณรู้สึกว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์วิดีโอนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ ช่องบทเรียนชีวิตอยากจะชวนทุกคนมาแบ่งปันความคิดเห็น และเรื่องราวของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ